แต่ว่าเหมือนกับกินเพื่ออร่อยและอิ่มเนี่ยแล้วแบบได้ลุ้นรวยไปด้วยนี่มีอะไรแข็งๆไม่รู้ คล้ายๆเม็ดๆเลย ชื่อเรียกชื่ออะไรวะ หมดอารมณ์ทันทีเลย สวัสดีครับผมโอปป้าจักรีนะครับผมคือช่วงนี้กระแสอะไรนะไข่มุกอะไรที่มันอยู่ในหอยอะไข่มุกไมโลอะที่บอกอืม
ไม่โล
คือกระแสมันแรงมากแล้วก็ไม่รู้ว่าเจอจริงๆหรือว่าเป็นการตลาดนะแต่เขากินแล้วอ่ะเขาเจอไข่มุกข้างในเว้ยแล้วมันขายได้เป็นล้านบาทนะฮะไอหอยตัวเนี้ยมันเรียกว่าหอยอะไรนะหอยหวานเนาะ
หอยหวาน
เออหอยหวาน
แล้วหอยขมอ่ะ
ก็หอยแก
เอาดี
วันนี้นะครับผมก็เลยทำการเหมาหอยหวานมาหนึ่งร้อยตัวในกล่องนี้นะครับผมเราจะมาลองกินกันดูนะครับว่าในหนึ่งร้อยตัวเนี่ยเราจะเจอไอ้ไข่มุกไมโลนี่หรือเปล่านะมาสาม สองหนึ่ง เย้ เฮ้ย ง่ายไม่เหี้ยเบอร์ซาเช่กะ มันเป็นกำไรเบอร์ซาเช่ที่กากสุดที่ผมเคยใส่นะทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันนูนไงพอมันกดปุ๊บมันก็หลุดง่าย
เฮ้ยกลับไปเรื่องหอย
มาถ้าพร้อมแล้ว มาดูหอยไมโลกัน
เฮ้ยซิวมาดี
เขาเรียกว่าหอยหวานสดแพ็คซองนะครับผมเขาก็บอกจับสดแช่แข็งแล้วก็ใส่ซองให้เรา
หอยขมกับหอยหวานต่างกันยังไงเหรอทุกคน
หอยหวานจะมีรสชาติหวานๆหน่อยหอยขมจะมีขมๆกูเดาจริงๆหอยหวานอาจจะเป็นหอยที่อยู่ในทะเลหรือเปล่า แต่หอยขมอะอยู่ในน้ำจืด
อยู่ในนา
ในนาหนึ่งร้อยตัวอันนี้ราคาเท่าไหร่
กี่กิโลอ่ะ
หนึ่งพันกว่าบาท
ก็ตกตัวละประมาณสิบกว่าบาทเองกินแล้วอาจจะได้ไข่มุก ขายได้เป็นล้าน
โคตรคุ้ม เราต้องกินหอยขมเอ้ยเราต้องกินหอยหวานจนกว่าจะได้ไข่มุกให้ได้อะทุกคน
อาจจะแบ่งสองอันแล้วกันอันหนึ่งไปต้มอีกอันหนึ่งไปนึ่งคนซื้อมากินแล้วจะได้รู้ว่าเฮ้ยเอาแบบไหนไปทำอะไรดี
ไปย่างได้ปะ
แปดเจ็ดสอง
อะไร
แปดเจ็ดสอง มันจะพูดอย่างนี้ทุกวันทุกคลิปเลยเผื่อคลิปไหนมันถูกกูรู้แล้วเขาจะเอากูไปทำเป็นข่าว
ไม่ไม่ได้ปากเหม็นนะเราอะ
ปากเหม็นหรือหอยเหม็น
ปากแกเหม็น
ไป หอยหวานของเราได้ทำการปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน อันนี้คือแบบนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นแบบต้ม
ใช่แล้ว
อืม ถ้าเกิดสังเกตดีๆแบบต้มอ่ะจะยังมีน้ำอยู่ข้างใน บางอันอาจจะร่วงมาแล้วอะแน่ๆจะมีน้ำออกมา ถ้าเกิดนึ่งจะไม่ค่อยมีน้ำนะทุกคน เพราะมันแบบเหมือนกับอบไอ้น้ำอะเนาะ
ใช่แล้วกินเลยนะ
เออ เนี่ยมันจะแห้งกว่า แต่เราต้องคุยก่อน ถ้าเกิดเราได้ไข่มุกเราจะขายไหมหรือเก็บไว้
ถ้าใครเจอคนนั้นเอาไปเลยป่ะ
โอเค ใครจะเอาน้ำไปเลย ไม่ต้องแบ่งกัน
เออไม่ต้องแบ่ง
จะขายหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยโอ้ยเชี่ยอีแม่ง
อะไรอ่ะ
กระเด็นใส่กูมาเลย
ครับ
โอ้ตัวใหญ่นะเนี่ยทุกคน
ใช
ให่ญ่นะโอ้ย
อือหือ
แต่หอยมันหอมนะมันกลิ่นหอมหอมมากเลยหอยนึ่งมาแล้วพร้อมแล้วพอดีคำ
ไม่รู้ไม่รู้
หอยเด้งๆเลยเออ
มันหวาน เนื้อเด้งมากอร่อยจัง
รสชาตินี่ดีเลย
นี่ขนาดต้มนะทุกคนมันหวานขนาดนี้นึ่งจะขนาดไหน
ไหนขอลองต้ม
ดึงดีจัง เฮ้ยทำไมต้มหวานกว่า
อืมต้มดูมีรสชาติอร่อยกว่า
จริงๆน้ำซีฟู้ดอะวันเนี้ย
ห่วยนะ
น้ำซีฟู้ดไม่ดีเท่าแต่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่จริงๆน้ำซีฟู้ดต้องเป็นน้ำซีฟู้ดทำสดทุกคนถึงจะฟิน
ห่วย ใช่ใช่ แกรู้ป่าวว่าไข่มุกนี่มันเกิดจากอะไร
อืม
เออปกติหอยอ่ะมันจะแบบว่ากินพวกเศษปูนเศษนู่นเศษนี่ในทะเลใช่ป่ะล่ะมันทำการขับแล้วแบบเหมือนสร้างอะไรสักอย่างมาที่แบบเพื่อแบบหุ้มไอ้สิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นเว้ยมันก็เลยแบบสะสมสะสมจนกลายเป็นไข่มุก
อืมไม่ค่อยได้เห็นกรุบๆป่ะ มันเด้งมากเลยอ่ะมันกรอบ
อืม อืม
มันกินเร็วจังวะ
กินไปเจ็ดตัวแล้วผมยังไม่เจออะไรเลย
คนที่เขาเจอเขาอยู่ตรงไหนของหอยเหรอข้างในเหรอคะ ข้างในค่ะ
คือจริงตรงเนี้ยเขาบอกว่าจริงๆไม่ควรกินนะมันคือพวกกระเพาะลำไส้ของหอย
อ้าว
ถ้าเกิดกินอาจจะท้องเสียแต่ฉันก็ ส่วนใหญ่เขากินกันทุกคนอยู่ดีอะเนาะใช่ไหมไม่รู้ทำไม
อืมเป็นไปได้ป่ะทุกคนว่าแบบคนที่เคยกินหอยอันนี้บ่อยๆจริงๆก็เจอมาหลายคนแล้วแต่ว่ากลืนลงไป
เป็นไปได้มันน่าจะลึกมากตัวที่สิบก็ยังไม่มี คือเรื่องไหนเขาออกข่าวว่ามีคนกินไข่มุกได้ อุ้ย อุ้ยแข็ง
เฮ้ยใครดิรออะไรเฮ้ยใคร
อ๋อเปลือกเปลือกตรงนี้มันติดเข้าไปคือตั้งแต่มีข่าวว่าคนนั้นน่ะเขากินแล้วเจออะไปขายเป็นร้านอะร้านขายดีเลย
ไปรวยแล้ว จริงเหรอ
แต่ว่าเหมือนกับกินเมื่อยอร่อยและอิ่มใช่แล้วแบบได้ลุ้นรวยไปด้วยคือตอนนี้ไปกินลูกซีฟู้ดใช่บุฟเฟ่อะไรเงี้ย
อือหือ
หอยหวานแบบหมด หมดเลยนะเจอเหรอ
เหม็น น้องอันนี้เหม็นอะ
เข้าใจหรือยังว่าเหม็นหอยเป็นไง
อันไหนเหม็นเหม็นมันจะดำๆทุกคน
อุ้ยเอ้ยเหม็นจริงด้วย
จริงๆใช่อันไหนเหม็นเหม็นจะดำ
หอยดำจะเหม็นเองตัวที่สิบสี่
โอ้
เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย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 
ไม่เปลือกไม่น่าจะเปลือกว่านะ
ที่ตอบไปลงโลกกูแล้วไม่เคยอยากดูด้วย
ไม่รู้กันอะไรมาแต่มันแข็งมากแล้ว
ต้องขอโทษคนดูนะครับที่ต้องมาเจอภาพอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าเราต้องหาไข่มุกจริงครับเพื่อเงินล้านนะไหนอะ
ไม่รู้ว่าแต่เขาขัดแล้วมันเสียวฟันเลยพี่
หายมีอยู่ในเนื้อหรือเปล่าสังเกตนะมีหอยแบบสองสีนะ เนี่ยสีเข้มกับสีแบบเป็นลายลายเหมือนม้าลายด้วย ตัวที่สิบเจ็ดแล้วนะ เฮ้ย มันมีสายสายว่ะ
ใช่ไหมมันมีความเจ็บเราจะปล่อยให้ไข่มุกหลักล้านลงมาจากขี้เราไม่ได้
นี่คนที่แบบเก็บขยะในท่อน้ำอะไรเงี้ยอาจจะเจอก็ได้ปะ
หายากอยู่นะ
มาในขี้คน
มันคล้ายอยู่อ่ะ
ขายอะไรขี้เหรอ
ขี้
ท่องไว้ไข่มุกหนึ่งล้าน เฮ้ย นั่งนี่นั่งอย่างนี้นะ
ได้ยินแก๊กเลย
นั่งก๊อกอะ
พอย่างหอยหวานไปสักพักมาแกะกิน ตอนกัดเข้าไปกึ๊บกินแล้วเจอไข่มุกเมโลอยู่ข้างใน
เฮ้ย
เอาดีๆ
ไอ้เหี้ยฟันกู
เปลือกไข่มุก
อ๋อไม่ใช่มันมันนิ่มเป็นเอ็น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เชี่ยอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีปูอยู่ข้างใน
เนี่ยทุกคนน้องปูมันเข้าไปในหอยเว้ยแล้วมันตายเหรอ
ไม่เออว่ามันปูเสฉวนเหรอ
ไม่รู้ว่าต้องลองแกะออกมาทุกคน อุ้ยอุ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ในนั้นไปกินหอยเหรอ
เฮ้ย
ออกมาแล้ว
เฮ้ ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมกุ้งเป็นตัวอย่างนี้ตายยังอะ
มันเป็นกุ้งผสมหอยอะทุกคนปลายมันเป็นหอยอะ
หรือนี่คือปูเสฉวน ตูดมันคือหอยอะเฮ้ยเราเอาไปขายไม่ได้หรอมันของแปลก
ให้ทุกคนลองดูให้ชัดใกล้ๆนะตูดมันเป็นหอยจริงๆทุกคน
เห็นว่าตูดมันเป็นแบบหอยที่เรากินอะ
น้องเกิดการผสม
มันก่อมือฉันจะไปจะไม่ตาย ตอนนี้เรากินไปประมาณห้าสิบกว่าตัวนะคน ยังไม่เจอเลยไม่ไหวนะ
ไม่มีนะทัดเป็นทรายล้วนๆ
ไม่มีดีกว่า ตัวใหญ่ๆอาจจะมีอยู่ข้างใน
อืม อืม อะไร อุ้ย ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มีอะไรแข็งๆไม่รู้
หา
นี่มีอะไรแข็งๆไม่รู้ คล้ายๆเม็ดๆเลย เฮ้ยมันบอกว่ามันติ่งเนี่ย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 เหลือใครอะไรเราเจอมันคืออันเดียวกันวะแต่ว่าเหมือนกับกินด้วยอร่อยและอิ่มเนี่ยแล้วแบบได้ลุ้นรวยไปด้วยนั่นไม่อร่อยอ่ะดีนะ
ไม่ยังไงเลย
อืมดังก็อะ โอ้ ไข่มุกไมโล
ของจริงปะวะพี่
หรือเป็นในนั่นวะ
ของจริงปะวะต้อง
น้ำตาลปะวะน้ำตาลเค้ก
แกลอง อมดู
นี่ผมอีกรอบนะ
น้ำตาลมากไม่ใช่หรอไม่หวานใช่ไหม
เออแข็งมาก เฮ้ยร้อนไข่มุก เฮ้ยของจริงปะเนี่ยล้านบาทด้วย
เดี๋ยวใจเย็นพี่เราต้องไปตรวจก่อนว่ามันของจริงหรือเปล่า
เป็นของปลอมได้ไงวะ หรือร้านแอบใส่ให้เงี้ยหรอแต่เป็นกระแสหรอ ทุกคนครับเราเจอไข่มุกไมโลไม่รู้มุกไมโลหรือมุกอะไรไม่รู้หรือของปลอมไม่รู้เก็บไว้ก่อนดีกว่า เผื่อราคามันขึ้น เหมือนบิตคอย พูดถึงบิตคอยเลยนี่โอ้โห เจอหนึ่งเม็ดนะครับทุกคนไว้วัน
เขาบอกว่ามันจะมีหนึ่งในสามพันตัวนะทุกคนอีเม็ดเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่
ก็แปลว่าไม่ได้หายากขนาดนั้นนะถ้าเกิดในหนึ่งสามพันวันนี้เราสั่งมาหนึ่งพันตัว
หนึ่งร้อย
อ๋อเราสั่งมาหนึ่งร้อยนี่หว่าเฮ้ยเราโชคดีดิ
จะตายแล้วกินจนหมดแล้วนะคะทุกคนเหลืออยู่สองสามตัวไม่ไหวแล้วอะแต่จะบอกว่าไม่เจอไข่มุกเลยไม่นับอันที่ทัดเจอนะทุกคนก็คือไม่มีเลยแล้วซึ่งอันที่ทัดเจอไม่รู้ว่าของจริงหรือเปล่า
ยังไม่เจอ เฮ้ยแต่แก ทีมงานแกล้งกูตอนเอาหอยมาให้กูยังไม่รู้เลย
ไม่แน่
ใช่ไหม
ใช่
ต่อให้เราดีใจพวกนี้เพราะเราบอกว่าทีมงานไงถ้าเกิดเราได้ไข่มุกอะ
เราจะแบ่ง
เรา เราจะแบ่งให้ทีมงานคนละแสน
ใช่ ห้าร้อยไหม
เนี่ย เอาละพ่อเลยแต่เรา
เราจะแบ่งทีมงานทั้งสตูคนละแสนถ้าเราเจอไข่มุก
ใช่ ทีมงานมีคนสิบคน
อืม
เอาเยี่ยมไม่เหลือ
เอาหมดเลย
ไม่ได้เนี่ยแต่เราพูดแล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งทีมงานทุกคนนะ
ถ้าเราเจอไข่มุกนะทุกคน
เราเจอหนึ่งเม็ดนี่ไง
แต่ไม่รู้ของจริงหรือเปล่า
เฮ้ยเนี่ยทุกคนมันมีสีแบบมุกอีกแล้วอ่ะเนี่ยตรงปลายอ่ะ หรือมันคือจู่วะ
เมื่อกี้ไม่ไหวนะทุกคน อ้า
เยอะ
มันกรอบเลยได้ยินไหม
เยอะ ได้ยินได้ยิน
เนี่ยเนี่ยพี่นวลเนี่ย
ได้ยินได้ยินได้ยิน เฮ้ยน้ำหนึ่ง มุกแข็งมาก
แต่มันไม่เป็นกลมๆนะพี่
เฮ้ยมันอาจจะแบบกำลังเป็นมุกหรือเปล่ามันแข็งมากเลย
ถ้ามุกอะธรรมชาติจริงๆอะทุกคนมันจะเป็นมุกที่ไม่ได้กลมมุกกลมๆคือเขาได้มาทำการเจียให้มันสวยงามแต่ถ้ามุกที่ธรรมชาติจริงๆมันจะไม่มันจะมีการแบบปูดๆบ้างมันจะไม่กลมเด็ดขาด
อันนี้เก็บไว้ป่ะเนี่ยเผื่อ
ไม่น่าใช่
ใช่ทุกคนดูดิเหมือนเหมือนเหมือนมุกเลยอะแต่มันเหมือนซี่ฟันอะโอ้กูไปล้างไว้ก่อนแล้วกันต้องเช็คให้ชัวร์ให้ร้านตรวจสอบเอา
เออเลย
ร้านบอกขี้ฟันใครครับจริงไม่แนะนำไม่ควรกินหอยขนาดนี้นะมีสิทธิ์ท้องเสียจริงนะคนถ้าเกิดกินหอยเยอะเกินไปอะอืมกินได้แบบพอดีดีกว่าเนาะ
พรุ่งนี้สั่งอีก กินทุกวันเลย วันละร้อยกินหนึ่งเดือนก็สามพันตัวมันต้องเจอสักตัวเว้ยดิว
ต่อไปนี้ทีมงานทุกเราทุกคนจะไม่มีการเลี้ยงปิ้งย่างต่อไป
ใช่
มาแดกหอยที่บ้านดูแล้วกล้องติดไว้เลยทุกคนต้องแดกเจอปุ๊บต้องให้กูนะ
แล้วถ้าบางคนแบบหัวหมอพอเจอปุ๊บกลืนเข้าไปแล้วค่อยไปเอาออกมาจากตอนที่
ขี้เหรอ
เป็นได้
ตอนขี้กูก็จะถ่ายคลิปพวกมันไว้ ถ่ายขี้มาให้หมดเลย
ใจเย็นค่ะ
อ๋อโอ้ยทุกคนก็ส่งมากินหนึ่งร้อยตัวเจอมุกมาประมาณหนึ่งไม่กับอีกหนึ่งเสี้ยวซึ่งไม่รู้ว่าของจริงหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปลองตรวจแล้วก็ลองขายถ้าเกิดขายได้ก็ ขายเลยนะแล้วก็แบ่งทีมงานคนละหนึ่งแสนบาทนะจริงๆมันไม่มีแค่หอยหวานนะที่ไม่มีเม็ดเม็ดมุกอะจริงๆพวกหอย oyster อะพวกแบบหอยนางรมอะก็มีแล้วใหญ่มากด้วยเคยเจอที่ต่างประเทศอะเห็นเขากินแล้วแบบเฮ้ยมีอะ
แล้วน้ำขายได้แพงปะ
แต่รู้สึก แต่รู้สึกไม่ได้แพงขนาดนี้มั้ง
ทำไมอันนี้มันแพงกว่า
อาจจะแบบหาได้ยากกว่าแล้วมันมีโอกาสเกิดยากกว่า
อ๋อ
ก็ไม่รู้นะคนผมก็ไม่เชี่ยวชาญเรื่องไข่มุกเท่าไหร่ใช่มุกไม่ค่อยได้กินแล้วเดี๋ยวนี้มันอ้วนนะ
อยากได้อ่ะ
จากไข่มุกเหรอ
อยากได้ไข่มุก
โอเคครับครับวันนี้แล้วก็สำหรับวันนี้กดดิ่งของเราด้วยสำหรับไลค์วันนี้ไปละเดี๋ยวเจอกันใหม่กับ โอปป้าตัวจี
ต่อไปนี้เราจะกินหอยทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือนเจอกันค่ะ ดูสิ
โอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่
มึงจะพูดซี่พูดซี่พูดซี่แปลว่าชิม ครับ
แกพูดว่าอะไร